ขอความรู้สึกวันนี้ก่อนค่ะได้รับรางวัลยังไงเอ่ย
ครับสำหรับความรู้สึกวันนี้นะครับผมผมนะครับเขตเศรษฐศิษย์ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื้นตันมากครับที่ได้รับรางวัลทรงเกียรตินี้ครับ
ค่ะสำหรับปิยฉัตรก็อ่ารู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับรางวัลนี้และก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้รับรางวัลนี้ได้มายืนบนเวทีนี้
กลัวมันไม่ได้ยินเสียงน้อง แล้วยังไงเอ่ยวันนี้พูดพูดถึงหน่อยกว่าจะมาเป็นเราวันนี้มันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับก่อนก่อนที่จะมาถึงวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณครับเซนเอนเตอร์เทนเมนต์ครับที่ผลิตรายการลูกทุ่งไอดอลนะครับผมให้พวกเราสองคนนะครับผมได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองครับผมในการเป็นศิลปินมืออาชีพมากขึ้นครับต้องขอขอบคุณเซนเอนเตอร์เทนเมนต์จริงๆครับ
ค่ะสำหรับปิยฉัตรนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบอสเอเนาะค่ะที่เฮ็ดรายการลูกทุ่งไอดอลขึ้นมาเฮ็ดให้ปิยฉัตรมีมื้อนี้เนาะค่ะแล้วก็เฮ็ดให้ปิยฉัตรได้มายืนบนเวทีนี้อ่าขอบคุณบอสเอหลายๆค่ะที่เฮ็ดให้ปิยฉัตรได้มารับรางวัลนี้
เสีย อ่าสุดท้ายฝากให้กำลังใจน้องๆที่กำลังประกวดลูกทุ่งไอดอลตอนนี้หน่อยครับ
ครับผมและสุดท้ายแล้วครับผมฝากทุกคนนะครับผมติดตามนะครับผมรายการลูกทุ่งไอดอลนะครับผมซึ่งล่าสุดนี้นะครับผมเป็นการตามหาศิลปินลูกทุ่งไอดอลแนวอินดี้นะครับผมทุกวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาอย่าลืมให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับผม
โอเค
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand.